อือหือโดนบิดโดนบิด <laughs> โอ้โถเรียบร้อยครับ เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ประมาณตีสามนะครับอีกสี่นาที <laughs> ไม่หลับไม่นอนนะครับและแน่นอนนะครับว่าเรานะครับกลับมากับ Steal a Brainrot Lot Brainrot กันหน่อยนะครับเมื่อตอนสี่ทุ่มนะครับทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ <laughs> โถส้วม ออกมาเพียบเลยทุกคน ประมาณหมื่นกว่าตัวหรือเปล่าหรือ สองหมื่น ตัวนะครับใช่ครับ <laughs> มาครับโถส้วมมาขายแต่ถามว่าผมทันไหมไม่ทัน <laughs> พยายามกดแล้วนะทุกคนนะกดไวสุดแล้วนะครับหนึ่งวิหายหมดเลยหนึ่งวิจริงๆนะครับแบบไวมาก <laughs> โอ้โหไวสุดๆอ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากเรานะครับไม่ทันแต่ว่า <laughs> แน่นอนว่าเขาเนี่ยมาเพิ่มในตลาดนะทุกคนนะเดี๋ยวเราลองไปเดินในตลาดมืดกันหน่อยนะครับว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปเพจของเราก่อนดีกว่าเนื่องจากคลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าใครมีน้องโถส้วมเนี่ยเสนอมาเลยเดี๋ยวผมไปดูนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดิวดีๆนะครับว่าจะมีใครให้ราคาแบบหวานเจี๊ยบบ้างนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ๋อแต่ว่าถ้าไม่อยากไปตลาดมืดนะทุกคนอาจจะโดนโกงได้นะครับร้าน iucc shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ <laughs> เก้าเก้าคืนนะครับกัวการ์เด้นและทุกๆเกมนะครับ Steal a Brainrot Lot Brainrot ก็มีนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะฝากหน่อยละกันนะครับร้านผมเองปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกมากๆโอเคประมาณนี้อ่ะทุกคนอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวเรารอสักหน่อยเผื่อโถส้วมมา <laughs> โถส้วมมาเลยได้ไหมจะได้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์อืมตีสามยังไม่นอนนะทุกคนนะเออนั่งกดอันนี้อยู่ไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> จริงๆนะโถอ๋อแล้วก็คลิปก่อนนะครับเราได้กลับมาเรียบร้อยนะครับสลับอ่าคลิปก่อนที่ผมโดน เอฟ ซี นะครับ <laughs> ขโมยตัวไปนี่โถส้วม มีคนเก็บให้นะทุกคนนะซึ่งเราก็ได้กลับมาเรียบร้อยนี่ครับได้กลับมาครบเลยนี่ครับขอบคุณมากๆเลยนะอ่านี่ครบนะครับตอนนี้คือผมเอาอยู่ชั้นบนหมดเรียบร้อยนะตอนนี้ <laughs> ชั้นล่างเนี่ยไม่เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวก็โดนขโมยอีกเอออ่ะข้างล่างนี่โล่งๆไปโล่งๆไปนะครับเหลือนาทีเจ็ดวิอ่ะมาดูหน่อยซิว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าเอาละครับ เรามาลองดูหน่อยนะครับถ้าเราเปิด auto click จะได้หรือเปล่าภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตัวง่ายสุดทำไม่ทำไม่ได้นี่ อืม out stock what is that <laughs> อะไรคือ out stock ไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> ตัวง่ายสุดยังไม่ได้เลยครับทุกคนโอ้น่าจะมืดเลย อะไรเนี่ยมัน มันยังไม่เอาสต็อกเฮ้ยเนี่ยมันยังมีอยู่เนี่ยโอ้ <laughs> ขี้โมอีกแล้วอ่ะ โอ้ทุกคนดู โอ้โหหมดแล้วครับอันนี้หมดแล้วจริงโอ้โหอะไรเนี่ยทุกคนดูเฮ้ยตัวง่ายสุดทุกคนผมพยายามกดแล้วอะขนาด auto click แบบเนี่ยไวสุดเลยนะครับหนึ่งวิกดได้ หนึ่งพัน รอบนะครับ <laughs> หนึ่ง millisecond นะครับโอ้โหยังไม่ทันกับฝรั่งนะนี่ดูว่าโอ้โหดู อ้าวเมื่อกี้หมดแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> กลับมาทำไมเนี่ยอดครับผมเรียบร้อย <laughs> เราเราเคยกดได้นะครับแค่รอบเดียวแบบกดได้คาตาคือ <laughs> คัพเค้กโคลาตัวเดียวโอ้ <laughs> ตัวอื่นไม่ได้เลยโอ้น่าจะมืดอ่ะพอพอเลิก <laughs> เลิกแล้วตอนนี้เอาละไหนๆก็ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> เรามาในเพจ Facebook ก่อน <laughs> ยังไม่มีอีกนะครับเดี๋ยวค่อยไปตลาดมืดกันนะฮะตีสามไม่รู้คนไทยนอนกันหมดหรือยัง <laughs> แต่ว่าหวังว่าจะไม่หมดนะอ่ะคนแรกแรกอะไรได้บ้าง ไม่มีตัวใหม่เนาะโอเคเฮ้ย <laughs> มีคนมีตัวนี้ครับจักรยานเจ้าน้องจักรยานเฮ้ยตัวใหม่ทุกคนน่าสนใจโหเดี๋ยว โห มังกรนี่จริงไหมเนี่ยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราหาสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับน้องเฮ้ย <laughs> เจ้าตัวไฟจราจรให้ฟรีด้วยโอ้โหแต่ว่าน้องน่าจะหลับทุกคนเดี๋ยวการเก็บไปครบเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาหาตอนนี้โถส้วมลูกเขานะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าไปนะครับก็คือเราเนี่ยได้คุณแม่เขากลับมาแล้วนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวหาคุณพ่อด้วยนะครับคุณพ่อนี่คือแบบเป็นตัวปกตินะไม่มีเส้นผมนะเออเป็นสปาเกตตี้ปกตินะครับแล้วก็คุณลูกเออเราหาสามตัวตอนนี้อุ้ยนี่ไงคุณพ่อทุกคน <laughs> เนี่ยไปแบบเออสปาเกตตี้ล้นๆทุกคนเอ้ยน่าสนใจเออโอเคเฮ้ยมีคนได้จักรยานเพียบเลยทุกคนโอ้สิบบาทพอ <laughs> จัดไปครับจัดไปจัดไปครับน่าจะหลับแล้วนะทุกคนนะเออทุกคนไปโรงเรียนนะพรุ่งนี้ <laughs> สู้ๆนะ <laughs> ใครที่เพิ่งตื่นมานะครับดูคลิปผมสู้ๆนะครับอุ้ยให้เลยอันนี้ตัวโอ้โหน้องให้ครับเฮ้ยให้นุบด้วย <laughs> หนึ่งล้านบาทอะไรเนี่ยอันนี้ไปเลยห้าสิบล้านเฮ้ยเอาดี <laughs> เอาดีๆเอาดีๆเฮ้ย เอาดีๆ อ๋อ <laughs> ผมว่าผมว่าขี้โม้ เฮ้ยนี่มันของแท้เลยเหรอ เฮ้ยโหดเกิน สามพันห้าผมซื้อครับ <laughs> ซื้อเลยครับ อ่าเดี๋ยวรอน้องตอบพรุ่งนี้เจอกันนะครับ โอ จี โอ้โหอะไรเนี่ยไม่จริงหรอกไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อหรอกตัวอะไรเนี่ย <laughs> มันคือตัวอะไรทุกคนตัวใหม่เหรอโอ้ให้ฟรีด้วยน่าจะตัวใหม่ครับเอ๊เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันอ่าโอเคหมดแล้วครับประมาณนี้ไปไม่เจอนี่ครับเราไปตลาดมืดกันดีกว่าโยเดี๋ยว <laughs> ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยถ้วนครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยว what <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโหดมาก ค่าสถานะ <laughs> เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น หนึ่งจุดสาม บี เลยเหรอเอาไว้ต่อราคาแป๊บนึง <laughs> ไปทักไปต่อราคาแป๊บนึงนะเอาดีๆ โอ จี กับไอเรือนะครับให้ฟรีเดี๋ยว <laughs> ใครเชื่อก็แย่ละเฮ้ยตัวนี้เดี๋ยวรับตัวนี้ธรรมดาไม่ติดปั๊บตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอืมเห็นไหมทุกคนเจอกันเยอะขึ้นนะครับเออตลาดมีตัวเยอะขึ้นให้ซื้อ <laughs> ขายช้าง โอ จี ห้าสิบบาททักมาโอ้น่าจะมืดเลยใครจะเชื่อเนี่ย อือหือโดนบิดโดนบิด <laughs> ช้าบิดโอ้โหเป็นคนใจร้อนหรือไงเนี่ยเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูดิฮะเรียบร้อยครับตอนนี้ได้เรียบร้อยครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับผมได้เรียบร้อย นี่นี่ครับก็คือ น้องโถส้วมนี่ครับโรสโถส้วมซีตูดนั่นเองนะครับ <laughs> ในที่สุดทั้งหมดนะครับราคาเบ็ดเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนนะ <laughs> พี่แกพี่แกรีบรีบจัดนะครับทุกคนดูช้าบิดเร็วช้าบิดเร็วช้าช้าบิดบิดบิดเร็วบิด <laughs> โธ่จะรีบไปไหนเนี่ยทุกคนไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ <laughs> บอกเลยว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าทุกคนว่าคุ้มหรือหยอกหลอกหรือเล่นเล่นหรือล้วงหรืออะไรนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ <laughs> ในที่สุด มาเลยครับ น้องโรสโถส้วมแมน <laughs> นี่ เจ้าตัวนี้นึกว่าจะโดนบิดซะแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> นี่เปลี่ยนลำโพงหรือว่าอะไรเนี่ยน้องโอ้โหทุกคนดูข้างบนนี้ครับผมหายากมากทุกคนตอนนี้ตีสามคือ หายากสุดๆครับตีสามตอนนี้ เอาละเอาละ ขึ้นไปทีละนิดครับทีละทีละหน่อย โอ้โหขอบคุณมากเลยนะที่แกล้งกันขนาดนี้โอ้นึกว่าจะโดนบิดซะละ <laughs> เกือบได้เป็นคลิปเตือนภัยแล้วอ่ะน้องบ่าวนี่ใช่ไหมโอ้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า
Los spaghettis.
โรสปาเกตตี้นี่ครับน้องมีตัวอะไรบ้างมีร้องไห้ครับมีฝั่งขวานี่คือโกรธแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะทุกคนนะ <laughs> ในที่สุดครับ โอ้ ได้สักทีครับและแถมตัวนี้ทุกคนดู หนึ่งจุดสาม บี นะฮะต่อวินาทีด้วยนะครับต่อหนึ่งวินาทีนะครับ วินาทีละ หนึ่งจุดสาม บี นี่คือตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในบ้านของเราเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับ มีคุณแม่นะครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้แม่หรือพ่อแต่งตั้งเป็นแม่แล้วกันคนนี้มีคุณแม่นะครับเขายังเป็นแม่หย่าร้างแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่ม่ายนั่นเองนะครับ <laughs> โธ่คุณพ่อไปไหนเนี่ยแม่สงสัยไปหากิ๊กอยู่เอาล่ะทุกคนใครนะครับจะมาปล่อยคุณพ่อนะครับทักมาได้เลยนะเดี๋ยวผมรอซื้อคุณพ่อนะครับ <laughs> ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนจะได้ครบครอบครัวและนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างน้องนะครับเป็นสายยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนี่น่าจะเป็นพี่คนโตส่วนด้านซ้ายนี่ร้องไห้และทุกคนเห็นไหมเรามีสถานะนะครับแมงมุมหมวกนะครับสายฟ้าฟาดเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ <laughs> ลืมดูเมื่อกี้โอ้โหทุกคนแล้วก็มีครีบฉลามอยู่ด้านหลังด้วยนะ โอ้โหพี่แกแม่ไปเป็นกิ๊กกับใครหรือเปล่า <laughs> แม่เป็นกิ๊กกับใครใช่ไหมนะครับน้องมีโกรธมากๆทุกคนตรงนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นน้องน้องน้องกลาง คนที่โกรธเนี่ยมักจะเป็นน้องตัวเล็กสุดใช่ไหมอ่าแล้วก็คนที่คือเอ้ยน้องคนเล็กสุดคือต้องร้องไห้ครับอันนี้น้องคนกลางส่วนนี้คือพี่ใหญ่นะครับดูแล เออฮะ ส่วนไอ้น้องขี้โกรธนี้นะครับไปแกล้งไปแกล้งน้องเล็กสุดนะครับร้องไห้เลยคุณแม่มีคนร้องไห้แม่แล้วแม่ไปกิ๊กกับใครเนี่ย <laughs> ทำไมมีครีบฉลามแม่ โอ้ ผมต้องรู้ให้ได้ครับแม่ไปกิ๊กกับใครบ้างแม่นะครับไปกิ๊กกับแซมมี่กิ๊กกับอ่าโอคาเลโอคาร่ากิ๊กกับบอมบาดิโลโคโคดิโลครับ ครับผม <laughs> ก็เลยได้สายพันธุ์ใหม่ <laughs> คุณแม่ไปกิ๊กตั้งสี่คนเลยคุณแม่ดีนะยังได้เชื้อพ่อมายังมีโถส้วมอยู่แต่ก็เริ่มออกตาแล้ว <laughs> แซมมี่เริ่มออกตาครับแล้วก็คีบฉลามนี่อะไรเนี่ยแม่ <laughs> นี่ไปทำอะไรมาเนี่ยคุณแม่อ๋อคุณแม่ก็รวมมิตรเหมือนกันนี่หว่าโอ้โหก็ว่าอยู่นะครับส่วนคุณแม่เนี่ยเขานะครับทำเงินเจ็ดร้อยห้าสิบล้านต่อวินาทีนะครับเพราะว่าติดแค่หนึ่งสถานะนะครับก็คือเจ้าเนียนแคทนั่นเองนี่น่ารักมากสวยมากนะครับโอ้ นะครับถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวผมหาคุณพ่อแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยปล่อยกับเขาเรียกว่าปล่อยครอบครัวเขาเนี่ยครับให้คนอื่นดูแลต่อแล้วกันนะฮะ <laughs> จะได้ครบเซตแบบพ่อแม่ลูกนะครับไม่ใช่อะไร <laughs> นะครับประมาณนี้ทุกคนคุณลูกนะครับเก่งกว่าแม่สองเท่าตัวเจ็ดร้อยห้าสิบล้านใช่ไหมอันนี้ หนึ่ง บี ไปเลยนะครับโอ้โหเทพที่สุดในชีวิตของผมนะครับเทพหวังมังกรที่ผม เคยจับมาด้วยนะฮะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะมังกรเนี่ยเทพไม่สู้ตัวนี้นะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนใครที่ไปโรงเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนอย่างมีความสุขนะครับ See you ครับผมเดี๋ยวเจอใหม่ตอนเย็นนี้นะครับขอไปหาคุณพ่อและก็ตัวอื่นๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ See you ครับ <laughs> คุณแม่ อย่าไปกิ๊กกับคนอื่นรู้ไหมเนี่ยโอ้